أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وقد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله جهاده فجزاه الله عنا وعن أمتي خير ما جازاه نبيا عن أمتي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับให้ใจเราได้ตรวจสอบอีหม่านของเราเองนะครับผมเราคุยกันตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่3ซึ่งก็คือตอนจบแล้วนะครับพี่น้อง เรามาคุยกันต่อในเรื่องของคำถามที่ค้างไว้อีก3คำถามเพราะอย่างที่เราพูดก็คือว่ามีทั้งหมด5คำถามที่เราใช้ในการตรวจสอบการศรัทธาของเราแบบจริงจังเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเรานั้นควรจะพัฒนาหรือว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างพอมุสลิมเรานั้นเหมือนกับที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่าผู้ศรัทธานั้นคือผู้ที่วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน เราก็ต้องพยายามทำให้วันนี้มันดีกว่าเมื่อวานไม่ใช่แย่กว่าเมื่อวาน พัฒนาตัวเองพยายามหาข้อเสียของตัวเองเพื่อที่เรานั้นจะได้พัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้น ที่เราพูดคุยกันนะครับไม่ได้มีเจตนาจะว่าร้ายหรือว่าทำร้าย ตัวผมหรือว่าพี่น้องที่ผมรักแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่าเราอยากจะใช้เวลาที่เรายังใช้ประโยชน์ได้อยู่เนี่ยร่วมกันแล้วก็ทำให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดก่อนที่จะถึงวันที่ เราใช้อะไรไม่ได้แล้วเหมือนกับที่เขาพูดกันครับดุนยาเนี่ยทำอย่างเดียว ดุนยาเนี่ยทำอย่างเดียวยังไม่มีการตอบแทนส่วนอาคิเราะห์เนี่ยก็รับการตอบแทนอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีการทำอะไรแล้วเพราะฉะนั้นเราก็มาใช้เวลาที่หวังว่าจะมีประโยชน์ที่สุดกับพวกเราพร้อมกันเราคุยกันไปแล้วนะครับคำถามข้อแรกก็คือเรากลัวแค่ไหนว่าตัวเรานั้นจะเป็นผู้กลับกอกหรือเราจะเป็นมุนาฟิกซึ่งข้อนั้นก็เป็น20คะแนนที่บอกไปแล้วข้อที่2เราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับว่าในเรื่องของ พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเรารู้จักพระองค์ดีเพียงใดซึ่งก็เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆเพราะอะไรครับเพราะยิ่งเรารู้จักพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นเท่าใด เราจะยิ่งรักพระองค์มากยิ่งขึ้นนี่คือความจริงพี่น้องใครก็ตามยิ่งรู้จักพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเขาไม่ปิดหัวใจตัวเองเขาจะยิ่งรักพระอัลลอฮฺมากยิ่งขึ้นแล้วเขาจะยิ่งกลัวพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้นแล้วเขาจะมีความหวังต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้น หลายครั้งครับมุสลิมบอกว่า เขาไม่เข้าใจว่าเขาจะรักพระอัลลอฮ์ได้ยังไงคือเขาเข้าใจเขารักเพื่อนเขาเข้าใจเขารักพ่อเขาเข้าใจเขารักแม่เขาเข้าใจรักคนที่มีบุญคุณแต่หลายครั้งมุสลิมบอกว่าฉันไม่เข้าใจว่าฉันจะรักพระอัลลอฮ์ได้ยังไงแปลว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าเพราะเขาไม่รู้จักพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจึงไม่รู้ว่าทำไมต้องรักเหมือนกับหลายท่านบอกเนี่ยทำไมฉันต้องละหมาดให้อัลลอฮ์ด้วยอัลลอฮ์แค่สร้างฉันมาอัลลอฮ์ไม่ได้ขออนุญาตฉันด้วยอัลลอฮ์บังคับสร้างฉันมาแล้วบังคับให้ฉันละหมาดทำไมฉันต้องละหมาดอันนี้เพราะเขาไม่เข้าใจพระซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เพราะเขาไม่รู้จักพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับอีกหลายๆคำถามที่มันเกิดขึ้นจากการที่ว่าเพราะไม่เข้าใจจึงพูดออกมาเพราะไม่เข้าใจจึงงอแงเพราะไม่เข้าใจเลยโกรธเพราะไม่เข้าใจเลยเกลียดเพราะฉะนั้นความไม่รู้นะครับถือเป็นหนึ่งในอันตรายอย่างหนึ่ง บางท่านถึงขั้นพูดว่าความไม่รู้นี้เป็นบาปอย่างหนึ่ง ซึ่ง ความจริงถ้าเกิดไม่รู้เพราะมันไม่มีโอกาสจริงๆอันนี้ไม่ใช่บาปนะพี่น้องแต่ไม่รู้ในสิ่งที่มันจำเป็นต้องรู้แล้วมีโอกาสที่จะรู้แต่ไม่ยอมรู้นะครับความไม่รู้นี่เป็นบาปจริงๆความไม่รู้นี้จะถูกเอาผิดจริงๆถึงเวลาโลกหน้าพวกเราก็จะถามว่าไม่ใช่เหรอที่เราส่งศาสนทูตมาไม่ใช่เหรอที่เราส่งโอกาสให้เจ้าได้รู้จักกับเราทำไมเจ้าไม่รู้จักเราทำไมเจ้าไม่ขวนขวายเพราะฉะนั้นความไม่รู้เนี่ย เป็นดาบสองคมนะพี่น้องจะใช้บอกว่าใช้ฉันไม่รู้ฉันก็เลยไม่ผิดได้แค่บางเรื่องนะครับผมเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับการรู้จักพระอัลลอฮ์นั้นใช้ไม่ได้พี่น้องยังไงเราต้องรู้จักพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับผมวันนี้เรามาดูคำถามข้อที่3ครับก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า22ข้อที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ไปแล้ว40คะแนนนะครับผมพี่น้องได้คะแนนกันยังไงบ้างนะครับไม่ต้องแชร์พี่น้องเราเก็บไว้กับตัวเราเองไม่ต้องให้ใครรู้ระหว่างเรากับพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามาดูคำถามข้อที่3ครับถ้าพี่น้องอยากตรวจสอบอีหม่านของตัวพี่น้องถ้าผมอยากตรวจสอบอีหม่านของผม อีกหนึ่งคำถาม ที่เราถามตัวเองแล้วหาคำตอบ เวลาละหมาดเนี่ยเราละหมาดยังไงบ้าง การละหมาดของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างนี่คือคำถามที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งคำถามครับ เพราะอะไรพี่น้องถ้าอยากรู้เราอีหม่านแค่ไหนดูตอนละหมาดเนี่ยรู้เลยชัดเจนพี่น้อง เพราะพระอัลเลาะห์กล่าวในกุรอานครับพระอัลเลาะห์กล่าวว่าไงครับผม พระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวะอิซากามูอิลัสศอลาติกามูกุซาลายุราอูนันนาซิมุซับดะบีนะบัยนะฮาอุลาอิ ลาอิลาฮาอุลาวะลาอิลาฮาอุลาในซูเราะห์นิซาครับพระอัลเลาะห์กล่าวไว้ครับว่าพวกเนี่ยพวกมุนาฟิกเนี่ยพวกคนกลับกอกเนี่ยเรากลับไปหา keyword สำคัญคือมุนาฟิกอีกครั้งหนึ่ง เขาจะมา ประเด็น ที่สำคัญ มุนาฟิกยังละหมาด มุนาฟิกเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ละ ฟิกยังละหมาดอยู่แล้วกับมุสลิมที่บอกว่าฉันศรัทธาต่ออัลลอฮ์แต่เขาไม่ละหมาดเลย พี่น้องว่าควรจะเรียกเขาหรือควรจะจัดกลุ่มเขาอยู่ตรงไหนดี เราก็ได้แต่หวังว่าพวกเราจะนำทางเราแล้วก็นำทางพวกเขาเราไม่ได้อยากจะให้ใครตกต่ำเราไม่ได้อยากจะเห็นใครที่ต้องลงนรก เรารักพี่น้องเหมือนกับที่เรารักตัวเราเราอยากให้สิ่งดีเกิดขึ้นกับพี่น้องของเราเหมือนกับที่อยากให้สิ่งดีเกิดขึ้นกับตัวของเราตอนนี้เรามาดูตัวเราก่อนดูตัวเรายังไม่ต้องดูคนอื่นพี่น้องเราดูตัวเราเราตรวจสอบตัวเราเอง เวลาเราละหมาดเนี่ยเราขี้เกียจแค่ไหน โอเคพี่น้องไอ้ความเกียจค้านระดับหนึ่งเนี่ย คำว่ามนุษย์มันมีกันเป็นเรื่องไม่แปลกอะไร คือบางทีมันก็แบบงอแงบ้างมันก็มีบ้าง แต่ถ้าใจเรารู้ว่าฉันต้องละหมาดเพื่ออัลลอฮ์อย่างเวลาซุโบฮ์อย่างเงี้ยเวลาฟัจรีบางทีอากาศมันหนาวเนี่ยบางทีมันเพิ่งหลับมามันเหนื่อยบางทีมันอาจจะงัวเงียงอแงไม่อยากลุกไม่อะไรแต่ก็ยังลุกเพื่ออัลลอฮ์อยู่นั่นสอบผ่านพี่น้องอันนั้นสอบผ่าน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าพี่น้องนะรู้สึกว่างัวเงียรู้สึกว่าไม่อยากละหมาดเลยแล้วพี่น้องคิดได้ว่าถ้าฉันไม่ละหมาดนะเดี๋ยวไอ้คนนั้นมันจะว่าคนนี้มันจะว่าอันนี้แหละครับที่เป็นปัญหาแล้ว เพราะมันแปลว่าเราไม่ได้ละหมาดเพื่อพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราละหมาดเพื่อคนนั้นหรือเพื่อคนนี้เพื่อใครก็ไม่รู้ เหมือนกันตรวจสอบตัวเองง่ายๆแล้วระวังตัวให้ดีด้วย ถ้าเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะละหมาด ถ้าเรารู้สึกว่าเราจะละหมาดปกติอย่างนี้แบบอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรซะมีอัลลอฮุลิมันฮะมิดะอัลลอฮุอักบัรอันนี้คือละหมาดสมมติละหมาดปกติของเรา แต่พอสมมติมีคนที่เรารู้จักหรือใครสักคนเดินผ่านน่ะ แล้วการละหมาดเราเปลี่ยนน่ะ เปลี่ยนเพราะมีคนเดินผ่านเนี่ยกลายเป็นอัลลอฮุอักบัร เหมือนกับมันจะเนียบขึ้นมันจะดีขึ้นขอให้รู้ไว้กับใจอย่าได้หลอกตัวเองว่าเรากำลังละหมาดเพื่อคนนั้นอยู่ ไม่พวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือหนึ่งในเหตุผลครับที่ว่าละหมาดฟัรดูสำหรับผู้ชายให้ละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดแต่ซุนนะห์ให้มาละหมาดที่บ้าน ละหมาดของผู้ชายประเสริฐที่สุดละหมาดฟัรดูเนี่ยคือญะมาอะห์มาที่มัสยิดสร้างญะมาอะห์ อันนี้ไม่มีโอ้อวดแล้วเพราะมันเป็นวาญิบอยู่แล้วไง แต่พอเป็นซุนนะห์ปุ๊บนบีส่งเสริมว่าไงครับให้ไปละหมาดที่บ้าน มีความคูชัวกว่ามีความสงบกว่า มีความจริงใจมากกว่า แต่บางคนอาจจะถามอาจารย์แต่ฉันละหมาดมัสยิดได้ไหมฉันกลัวกลับบ้านไม่ได้ละหมาดฉันละหมาดไปเลยได้ไหมก็อยู่ที่เรารู้ใจเราไงครับ ถ้าเกิดเรารู้ว่าเรารักการละหมาดคือเราอยากจะละหมาดเรากลัวกลับบ้านไม่ได้ละหมาดอัลฮัมดุลิลละห์ละหมาดไปเลย ตราบใดก็ตามที่การละหมาดนั้นเพื่อพวกอัลลอฮ์ถ้ามันครบเงื่อนไขดีงามหมดพี่น้อง พี่น้องไม่สามารถไปที่บ้านได้ก็ละหมาดที่มัสยิดอันนี้โอเคอัลฮัมดุลิลละห์ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่พี่น้องลุกมาตักบีรเพราะคนนั้นเพราะคนนี้เพราะอยู่ในสภาพกลัวว่าเดินไปเขาจะด่าขอให้รู้ว่าละหมาดนั้นเพื่อมนุษย์ไม่ได้เพื่ออัลลอฮ์ อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ว่าเราใช้ตรวจสอบตัวเองได้ เพราะฉะนั้นทำไมเราต้องมาตรวจสอบการละหมาดของเราครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไงครับสิ่งบ่าวคนหนึ่งเนี่ยจะ ต้องอยู่ในที่ของเขาในวันกิยามะห์ไม่สามารถไปไหนได้จนกว่าเขานั้นจะถูกสอบสวนในเรื่องของการละหมาดซะก่อนละหมาดเป็นเรื่องแรกเลยพี่น้อง พอเราสอบสวนเรื่องละหมาดเรื่องแรกสำหรับมุสลิม คุณจะเป็นมุสลิมคุณจะศรัทธาต่ออัลเลาะห์จริงหรือไม่จริงพวกเราดูเรื่องการละหมาดก่อนเลย ถ้าละหมาดดีทุกอย่างดีถ้าละหมาดไม่ดีทุกอย่างแย่ พี่น้องฟังชัดนะ ถ้าละหมาดดีกับถ้าละหมาดแย่ แปลว่าละหมาดมีทั้งละหมาดที่เราละหมาดไปแล้วเป็นละหมาดที่ดีกับละหมาดที่เราละหมาดไปแล้วเป็นละหมาดที่แย่จะรู้ได้ยังไงว่ามันดีหรือมันแย่ เพราะเรากล่าวในกุรอานว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรการละหมาดนั้นจะห้ามปรามจากความชั่วร้ายสิ่งโสมมสิ่งไม่ดีต่างๆถ้าพี่น้องละหมาดแล้วแต่ยังทำฮารอมอยู่ หรือบางคนเนี่ยตอนละหมาดตักบีรอัลลอฮ์เนี่ยให้กับพวกอัลลอฮ์เนี่ยเอาเรื่องฮารอมไปคิดเดี๋ยวฉันละหมาดเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะไปทำซินาที่ไหนเดี๋ยวฉันจะไปจีบผู้หญิงคนนั้นฉันไปแซวผู้ชายคนนี้เดี๋ยวฉันจะ ขนาดอยู่ต่อหน้าพวกอัลลอฮ์เข้าเฝ้าอย่าเอาเรื่องฮารอมไปหาพวกอัลลอฮ์ละหมาดนั้นไม่ต้องคิดว่าดีไม่ดี เพราะฉะนั้น ไม่ต้องมาถามเลยนะพี่น้องบางคนมาถาม เนี่ยอาจารย์ทำไมพวกอัลลอฮ์บอกละหมาดห้ามปรามจากเรื่องชั่วไอ้นี่มาละหมาดตลอดทำไมมันไม่เห็นทิ้งสิ่งที่ชั่วร้ายเลย มันก็ชัดเจนในตัว ก็แปลว่าละหมาดของเขาไม่ใช่ละหมาดที่อัลลอฮ์รับไง เพราะถ้าเป็นละหมาดที่พวกอัลลอฮ์รับ เขาจะเปลี่ยนพี่น้อง พอจะทำความผิดปุ๊บเขาจะกลัวผมไม่ได้บอกว่าคนที่ละหมาดที่อัลลอฮ์รับจะไม่ทำความผิดเลยไม่ใช่ ขึ้นชื่อว่ามนุษย์มันก็มีความผิดมันก็มีความชั่ว แต่ ถ้าคนที่ละหมาดเพื่อพระอัลลอฮ์อย่างแท้จริง เขาจะมีความละอายเขาจะมีความเกรงกลัวเขาจะมีการกลับเนื้อกลับตัวนี่คือข้อแตกต่างระหว่างละหมาดของผู้ที่กลัวอัลลอฮ์กับละหมาดของผู้ที่กลัวผู้คนเพราะฉะนั้น20คะแนนเช่นเดียวกันพี่น้อง ให้ตัวเองการละหมาดของเราพี่น้องให้คะแนนแค่ไหนว่าเราให้ความสำคัญกับการละหมาดในขนาดไหนหรือเราพร้อมจะทิ้งการละหมาดเพื่อทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันเดือดร้อนก่อนฉันค่อยมาละหมาดฉันมีปัญหาก่อนฉันค่อยมาละหมาดมีคนเห็นฉันค่อยมาละหมาดโดนไล่มาฉันค่อยมาละหมาดคนไม่เห็นปุ๊บฉันไม่ละหมาด ถ้าเป็นแบบนี้ศูนย์ เช่นเดียวกันถ้าเราไปดูในกุรอานครับฟะไวลุลลิลมุศลีนพวกเราพูดว่าหายนะแก่เกิดแก่ผู้ที่ละหมาดไวลุนแปลได้สองอย่างแปลว่าความหายนะก็ได้แล้วไวลุนเนี่ยเป็นชื่อหุบเขาในนรก ชื่อไวลุนใครก็ตามที่ไปอยู่นี่คือ ถ้าใช้คำหยาบๆหน่อยก็คือซวยอย่างเดียว ไม่มีความดีงามใดๆจะเกิดขึ้นกับเขาเพราะว่าบอกว่าความหายนะนี้จะเกิดแก่คนที่ละหมาดแล้วคนที่ไม่ละหมาดจะขนาดไหนพี่น้องคิดดูแล้วกัน อัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูน คนที่เวลาละหมาดเนี่ยก็ละหมาดแบบไม่มีคุณภาพหลงหลงลืมลืม ละหมาดมั่งไม่ละหมาดมั่งแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่คนอัลลซีนะฮุมยูรออูนคนที่อยากให้คนอื่นเห็นตัวเองเยอะๆคนอื่นมาพี่น้องพี่เทามายกย่องมาชมคำชมใครๆก็ชอบพี่น้องแต่ยะคำชมเนี่ยมันเป็นยาพิษสำหรับมุสลิมพี่น้องจำให้ขึ้นใจ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอิซารออัยตุมุลมัดดาฮีนฟะฮซูฟีบุจูฮิมุตตุรอบเวลาคุณเห็นคนที่ชอบยอคนที่ชอบเลียแข้งเลียขามันจะมีในสังคมทุกสังคมมันจะมีพี่น้องคนที่แบบว่าปากหวานคือยอเกินจริง ท่านนบีบอกถ้าเกิดเจอใครก็ตามที่ชอบยอเนี่ยเอาฝุ่นไป ฟุ้งที่หน้าเขาไม่ใช่ก้อนหินไปขว้างใส่หน้านะ คือสำหรับคนอาหรับในการเอาฝุ่นไปโรยหน้าเนี่ยเหมือนเป็นการแสดงความรังเกียจอะพี่น้องคืออย่างบางความเชื่อประมาณว่าถ้าเกิดมีคนที่เกลียดมากๆมาปุ๊บพอไล่ออกไปปุ๊บเขาจะเอา ต้องบอกต้องล้างหน้าบ้านต้องเช็ดหน้าบ้านต้องเอาเกลือมาโรยเนี่ยคือแสดงความรังเกียจเพราะฉะนั้นหะดีษนี้ท่านนบีแสดงความรังเกียจถึงคนบางคนที่ชอบยกยอโดยไม่มีความจริงใจเนี่ยคนประเภทนี้ท่านนบี ไม่รักท่านนบีไม่พอใจไม่ชอบเขาและท่านนบีก็บอกว่าใครเจอคนประเภทเนี่ยอย่าไปคบค้าสมาคมด้วย เพราะพี่น้อง คำชมมันเป็นยาขมจริงๆยาขมตรงไหนครับเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกชมเราจะรู้สึกว่าเรานั้นเป็นคนดี ซึ่งเราอาจจะไม่ใช่คนดีเลยก็ได้ เรื่องบางเรื่องเราจะทำสิ่งที่ฮารอมเราจะทำสิ่งที่ชั่วร้ายแต่พอมีคนชมปุ๊บฉันทำสิ่งที่ดีนี่นะมันกลับกลายเป็นว่าทำให้เรานั้นเข้าใจตัวเองไปเองว่าเราถูกทั้งที่เราผิดเพราะฉะนั้นเรื่องของการยกยอเรื่องของการยกย่อง เกินความจริง ระวังแล้วก็ระวังแล้วก็ระวังเพราะฉะนั้นให้คะแนนตัวเองครับในเรื่องของการละหมาดเราให้คะแนนกับตัวเองแค่ไหนเรา ต่อให้คนละหมาดก็เดือดร้อนได้ถ้าไม่ละหมาดเลยอันนี้ที่สุดของที่สุดแล้ว ถ้าละหมาดอยู่ละหมาดในเวลาไหม ถ้าละหมาดอยู่ละหมาดแบบมีคูชัวไหมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไว้ในความหมายที่ว่าคนบางคนละหมาดเนี่ยเขาอาจจะได้แค่3ใน10 2ใน10 1ใน10พี่น้องมันแปลว่าอะไร3ใน10นี่คือตกนะพี่น้อง ละหมาดแบบติดลบอ่ะคือบุญไม่ได้พวกเราก็เกลียดด้วย เพราะฉะนั้นละหมาดดีแค่ไหนแล้วมีซุนนะห์ไหม บางคนบอกฉันเอาแค่วาญิบก็พอนั่นคืออีหม่านของเรามีแค่นั้น คือ ถ้าเราความจริงมาพูดแน่นอนอีหม่านเราไม่ได้มีระดับสูงตลอดเวลาบางทีเราก็อาจจะมี moment ขี้เกียจบ้างในช่วง moment ที่ขี้เกียจอย่างน้อยรักษาฟัรดูให้ครบอันนี้ดีที่สุดแต่อย่าให้มีแต่ moment ขี้เกียจตลอดเพราะมนุษย์เราไม่มีทางอยู่สภาพเดิมได้ตลอดเวลาพี่น้อง เรามีทางเลือกแค่2ทางไม่ดีขึ้นก็แย่ลงพี่น้องสังเกตดูกับตัวเองได้เลย ถ้าเราอยู่ใน moment ไหนนานๆถ้าพี่น้องไม่ดีขึ้นพี่น้องจะ drop ลงมีแค่นี้ แปลว่าถ้าเกิดเรารักษาแต่ฟัรดูอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะมีละเวลาที่ไม่อยากจะรักษาฟัรดูไม่อยากจะลุกมาละหมาด เพราะฉะนั้น ให้มี moment ที่เราอีหม่านเพิ่มบ่อยๆมีละหมาดซุนนะห์ด้วยละหมาดซุนนะห์เนี่ยไม่ใช่ว่าทำแบบขอไปที่ คนที่ได้ประโยชน์กลับมาหาตัวเราเนี่ยแหละพี่น้อง ถ้าผมละหมาดมันก็กลับมาหาตัวผมพี่น้องละหมาดก็กลับมาหาตัวพี่น้องเหมือนกับที่ท่านนบีมุสลิมบอกไว้ครับสิ่งแรกที่ถูกสอบสวนในวันกิยามะห์คือเรื่องการละหมาดถ้าการละหมาดไม่ดีพวกเราจะบอกกับมาลาอิกะฮ์บอกว่าดูซิ ลองดู ว่าเขาทำการละหมาดที่เป็นซุนนะห์ไว้บ้างไหมจะได้เอามันมาอุดฟัรดู แปลว่าพวกเรายังให้โอกาสพี่น้องบางทีเราละหมาดอย่างแบบบางท่านเมื่อกี้อาจจะเพิ่งละหมาดอะไรมา เรารู้สึกเลยแบบว่าใจมันลอยมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยพวกเราให้โอกาสนะ เพิ่มคุณภาพฟัรดูได้ด้วยกับการ ทำซุนนะห์ละหมาดซุนนะห์ได้กับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นฟัรดูสิ่งที่อัลลอฮ์รักซุนนะห์ใครก็ตามทำเยอะๆพวกเราก็จะรักเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น มันดีหมดนะครับปัญหาก็คือว่าคนเราเนี่ยที่ชอบความดีจริงๆเนี่ยมันน้อยพี่น้อง ปากเราบอกว่าฉันชอบสิ่งที่ดีแต่ถึงเวลาปุ๊บเราไม่ได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเราเสมอไปนะหลายครั้งเราเลือกสิ่งที่แย่ให้กับตัวเราอ่ะเรามาดูคำถามข้อต่อไปข้อที่4คำถามข้อนี้ สำคัญมากๆอีกข้อหนึ่งคือ5ข้อเนี่ยคัดมาคิดว่าสำคัญจริงๆแล้ว คำถามข้อที่4ครับเวลาที่พี่น้องอยู่ในดุนยาพี่น้องคิดอะไรกันบ้าง บางคนถามอาจารย์แปลกฉันก็อยู่ในดุนยาอยู่แล้วถูกต้องไงอยู่ในดุนยาเนี่ยคิดยังไงบ้างล่ะ เวลากินเนี่ยคิดอะไรบ้าง เวลานอนคิดอะไรบ้างเวลาทำงานคิดอะไรบ้างเวลาเที่ยวคิดอะไรบ้างความหวังแต่ละวันมีอะไรบ้างลองมาตรวจสอบดูว่าส่วนใหญ่ที่เราคุกคีคือดุนยาหรืออาคิเราะห์พี่น้องให้คะแนนตัวเองได้เลย ส่วนใหญ่ คือดุนยาหรืออาคิเราะห์พอใจแค่ไหนบางท่านบอกอาจารย์ยังไม่เคลียร์ ยังไม่เคลียร์ ถ้ายังไม่เคลียร์เดี๋ยวผมจะช่วยให้เคลียร์ขึ้น เวลาพี่น้องเที่ยว ผมมั่นใจ พวกเราน่าจะเกือบทุกคนแหละคืออยากใช้คำว่าทุกคนด้วยซ้ำนะครับ ถ้าได้ฟังมีโอกาสได้ฟัง เรื่องศาสนาเนี่ยแต่ละคนต้องมีโอกาสได้เที่ยวคำถามคือเวลาเราเที่ยว เราคิดถึงพวกอัลลอฮ์จังหวะไหนบ้าง พี่น้องจะรู้เลยว่าเราอยู่ใกล้กับดุนยาหรืออยู่ใกล้กับอาคิเราะห์ ถ้าคนอยู่ใกล้กับดุนยาน้ำตกนี่สวยจังเลยทะเลนี้น่าว่ายน้ำจังเลยอากาศมันร้อนนะอากาศเย็นสบายดีนะตรงนี้น่าไปตรงนั้นอยากไปฉันอยากไปเที่ยวสักครั้งในชีวิตฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้นี่คือจบแค่ดุนยาการเที่ยวนั้นศูนย์เมื่อเราเที่ยวเสร็จกลับมาบ้านอาจจะมีร่องรอยความพอใจอะไรบ้างมันจบแค่นั้นเลย แต่ มุสลิมเที่ยวยังไงมุสลิมไม่ใช่ว่าไม่เที่ยวมุสลิมเที่ยวได้ครับพวกเราซีรูฟิลอัรท่องเที่ยวไปบนผืนแผ่นดินมุสลิมเราเที่ยวยังไง เวลาเราเที่ยวปุ๊บ อินนะฟีคัลกิสซามาวาติวัลอัรวักติลาฟิลไลลิวันนะฮารละอายาติลลิอุลิลอัลบาบพวกเราบอกว่าทั้งหมดเนี่ยพี่น้อง ในการสร้างฟากฟ้าแผ่นดินทั้งหมดที่พวกเราจะได้ไปเที่ยวเนี่ย ทั้งยามกลางวันทั้งยามกลางคืนพวกเราบอกมันเป็นสัญญาณให้กับผู้ที่มีความคิด จะเป็นสัญญาณให้เราได้คิดโดยอัตโนมัติ อัลลซีนะยัซกุรุนัลลอฮ์กิยามะวะกุอูดะวะลาจุนูบิฮิมเขาคือบุคคลที่คิดถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลาจะเดินก็คิดถึงอัลลอฮ์จะนั่งก็คิดถึงอัลลอฮ์จะนอนบนสีข้างก็คิดถึงอัลลอฮ์ เขาพูดว่าไงพี่น้องร็อบบานามาคอรักตะฮาดาบาติลาวักเนี่ยพี่น้องเคยคิดไหมตอนไปเที่ยว เขาจะบอกว่าไงโอ้นายของเราพวกเราไม่ได้สร้างสิ่งเหล่านี้มาอย่างไร้สาระเลย เห็นทะเลก็ซุบฮานัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างทะเลมาอย่างไร้สาระเลยมันช่างกว้างใหญ่มหาศาลมันช่างยังประโยชน์ให้กับมนุษย์มันมีเรื่องมากมายที่เรารู้แล้วก็มากมายกว่านั้นที่เราไม่รู้ เราได้ว่ายเล่นมันมีความสุขอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณพระอัลลอฮ์ที่เราได้สัมผัสความรู้สึกนี้ที่เรามีริสกีทรายที่พวกเราสร้างมาแต่ละเม็ดนั้นพวกเราสร้างมาด้วยกับกอดอกอดัตของพวกเราเพราะพวกเรารู้จักทรายทุกเม็ดที่อยู่ในชายหาดนั้น รวมทั้งปะการังทั้งหมดเราไปว่ายน้ำอาจจะเกิดตะคริวนี่คือสิ่งที่พระอัลลอฮ์ทรงรู้และทรงกำหนดไว้ เรามีความสุขเราจะค้ำเราจะผิวขาวขึ้นเราจะอะไรขึ้นขึ้นดอยไปปุ๊บเห็นต้นไม้สิ่งที่เราคิดคือซุบฮานัลลอฮ์ เราจะไม่คิดแค่ว่าต้นไม้นี้มันลาขึ้นต้นไม้นี้มันลาไม่ขึ้นอันนี้มันสีเขียวต้นไม้นี้มันอันนี้คือคิดแล้วจบแค่ดุนยาพี่น้องก็จบแค่ดุนยาเพราะฉะนั้นครับคำถามข้อที่4จึงถามว่าเวลาอยู่ในดุนยาเนี่ยคิดอะไรกันบ้าง เจออาหารที่อร่อยอร่อยมุสลิมกินอาหารอร่อยได้ไหมกินได้ แต่ประเด็นก็คือหามายังไง แล้วกินแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง หามาด้วยวิธีที่ฮาลาลไหมแล้วพอกินคิดถึงอัลลอฮ์ไหมหรือว่าพอกินปุ๊บอาหารนี่มันก็ไม่ค่อยอร่อยนะนี่มันเค็มไปนะนี่คือ ตำหนิอาหารก่อนหรือชมอาหารไว้ก่อนเชฟคนนี้ทำเก่งเชฟคนนี้ทำไม่เก่งไม่มีพวกอัลลอฮ์ผู้สร้างผู้ให้ความโปรดปรานผู้ให้ความเมตตาผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างผู้ให้ริสกีนี้แก่เขาไม่มีอัลลอฮ์อยู่ในหัวเลยสอบตก นั่นแปลว่าดุนยานั้นถูกสาปแช่ง เพราะมันทำให้เราลืมอัลลอฮ์พี่น้องที่รักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอัดดุนยามัลอูนะตุนมัลอูนะตุนมาฟีฮาดุนยานั้นมันถูกสาปแช่ง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในมันนั้นถูกสาปแช่งหมดเลยทำไมถูกสาปแช่งพี่น้องแปลว่าเราเนี่ยอยู่ในดุนยาถูกสาปแช่งไหมเราถูกสาปแช่งด้วยนะ บ้านเราเนี่ยถูกสาปแช่งไหมถูกสาปแช่งด้วยพี่น้องที่บอกว่าเวลาจะมีบ้านใหม่พวกต้องไปเจิมบ้านให้มีความสิริมงคลให้มีบารอกะห์ขอให้รู้พื้นฐานไว้ก่อนเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในดุนยาอัลลอฮ์สาปแช่งหมดเลย น้องบอกคนฟังให้แล้วฉันทำยังไงล่ะอาจารย์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกยกเว้นอิลลาซิกรุลลอฮ์วะมาวาลาฮูนอกจากอะไรก็ตามที่มันทำให้ได้คิดถึงอัลลอฮ์ อันนั้นแหละไม่โดนสาปแช่งถ้าพี่น้องมีบ้านพี่น้องเข้าไปในบ้านแล้วคิดถึงอัลลอฮ์ก่อนเข้าบ้านบิสมิลลาห์โอเคบ้านนั้นเป็นบ้านที่มีบารอกะห์พี่น้องไม่ต้องไปเชิญอิหม่ามที่ไหนมาอ่านดุอาไม่ต้องไปเชิญใครที่ไหนมาอ่านกุรอาน ขอแค่ให้สิ่งที่พี่น้องมีทำให้พี่น้องคิดถึงอัลลอฮ์ นั่นแหละครับไม่ถูกสาปแช่ง อิลลาซิกรุลลอฮ์นอกจากอะไรก็ตามทำให้ได้คิดถึงอัลลอฮ์หรือผู้ที่สอน ให้คิดถึงอัลลอฮ์หรือผู้ที่เรียนรู้เพื่อที่เขาจะได้คิดถึงอัลลอฮ์นี่คือคำถามข้อที่4คำถามข้อสุดท้ายครับ เรารับมือ กับสิ่งที่จะทำลายอีหม่านยังไง เรารับมือกับสิ่งที่จะทำลายอีหม่านอย่างไรพี่น้องที่รักเรารู้ว่าอีหม่านมีขึ้นแล้วก็มีลง มีสิ่งมากมายมหาศาลที่มันจะทำลายอีหม่านของเราอย่างน้อยมี5อย่างเรามาคุยกันว่ามีอะไรบ้างอย่างแรก เราคุกคีอยู่กับกลุ่มคนประเภทไหน นี่คือตัวทำลายอีหม่านนะท่านนบีมุสลิมบอกว่าไงครับการอยู่กับคนที่ดีก็เหมือนกับการอยู่กับคนขายน้ำหอม การอยู่กับคนที่ไม่ดีก็เหมือนกับการอยู่กับ <coughs> พ่อค้าที่ ขายพ่อค้าที่ตีเหล็กช่างตีเหล็ก หะดีษวันนี้พูดกันเยอะแล้วผมคงไม่จำเป็นต้องมาขยายความมากแต่ประเด็นก็คือ ท่านนบีมุสลิมเตือนไว้ครับว่าศาสนาของคนคนหนึ่งความเชื่อของคนคนหนึ่งจะเป็นไปตามคนที่เขาคบด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะคบใครระวังให้ดี เพราะศาสนาเราจะเพี้ยนไปตามนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือตัวทำลายอีหม่านของเราพี่น้องถ้าพี่น้องดูรอบข้างของพี่น้องมีแต่กาเฟรที่ไม่เคยเชิญชวนพี่น้องให้ทำการละหมาดมีแต่มุสลิมที่แบบว่าชวนพี่น้องทำแต่สิ่งที่ฮารอมขอให้รู้ว่าชีวิตของเราติดลบครับ อีหม่านติดลบแน่นอนพี่เป็นไปไม่ได้ที่พี่น้องจะมีอีหม่านที่ดีงามในขณะที่พี่น้องเลือกอยู่แต่กับคนที่ชั่วร้ายเพราะคนดีจะเลือกอยู่กับคนดีคนชั่วจะเลือกอยู่กับคนชั่วพี่น้อง นี่คือสัจธรรมที่พระองค์กล่าวในกุรอานคนดีย่อมคู่ควรกับพฤติกรรมที่ดีคนชั่วย่อมคู่ควรกับพฤติกรรมที่ชั่วร้าย อันแรกเราอยู่กับใครอันที่สอง เราเคยชินกับสิ่งที่ชั่วร้ายแค่ไหน บางคนเห็นคนสูบบุหรี่บางคนเห็นคนกินเหล้าบางคนเห็นคนทำซินาเฉย ถ้าเราเคยชินกับความชั่ว แปลว่าใจเราก็ชั่วนะพี่น้อง ประเด็นนี้อันตรายเช่นเดียวกันเมื่อเราเคยชินกับความชั่วแค่ไหนต้องดูว่าเราเคยชินกับการทำอิบาดะห์แค่ไหน พี่น้องอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นๆนะการทำอิบาดะห์อย่างความเคยชินเนี่ยคือหายนะนะพี่น้อง มันแปลว่าอะไรเราทำด้วยความเคยชินเราลืมความหมายของมัน ละหมาดปุ๊บเคยชินถึงเวลาละหมาดปุ๊บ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 พี่น้องลองคิดถึงครั้งแรกที่เราเล่นละหมาดถ้าพี่น้องจำได้นะเราจะทุ่มเทมันจะมีคุณภาพเราจะคิดว่าเราต้องทำยังไงเราตักนี้ถูกไหมเราทำนั้นถูกไหมทีนี้ถูกไหมเราทำด้วยความปราณีตแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความดีถูกทำด้วยความเคยชินคุณภาพจะ drop ลงและนี่คือสิ่งที่ทำให้อีมาน ลดลงพี่น้อง แล้วต่อไปครับเราทิ้งการเตือนกันหรือเปล่า ข้อนี้สำคัญ ข้อนี้สำคัญนี่คือคำถามทั้งหมด5คำถามที่เราจะใช้ตรวจสอบตัวเราเองได้ว่าตกลงในอีหม่านของเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนหรือเราหลอกตัวเองไปวันๆว่าเรามีอีหม่านอยู่ขอดุอาจากพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นเป็นกลุ่มในผู้ที่เห็นสิ่งที่ถูกเป็นสิ่งที่ถูกได้ปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกขอให้เราออกห่างจากสิ่งที่ผิดเรารู้มันเป็นสิ่งที่ผิดแล้วเราก็ออกห่างจากมันได้ขอดุอาจากพวกเราให้ชีวิตที่มีอยู่ของเรานั้นเป็นชีวิตที่เพิ่มพูนความดีแล้วความตายเมื่อมันมาถึงขอให้มันได้ทำให้เรานั้นได้พักผ่อนจากสิ่งที่ชั่วร้ายด้วยเถิดอามีนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลซัมบิรุอินนะฮุวัลกอฟูรอัรฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุกวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์